การลอยตัวราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี ก็ทำให้ต้นทุนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ สองถึงห้า นะครับ ซึ่งผู้ประกอบการก็จะมีวิธีการในการปรับตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับราคาที่สูงขึ้นทุกเดือน ติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ครับ
การลอยตัวปรับขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี ไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบให้กับผู้บริโภคเท่านั้นนะคะ ในฝั่งของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเองหลายแห่งก็ต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่ค่ะ อย่างเช่นที่โรงงานแห่งนี้นะคะ เขาสามารถลดต้นทุนการใช้ก๊าซได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
บริษัทบิดไว้ประเทศไทยจำกัด ผลิตเครื่องปรับอากาศและชิ้นส่วนเครื่องทำความเย็น เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการปรับขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี เพราะแต่ละวันต้องใช้ก๊าซในกระบวนการผลิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัม แต่การเริ่มปรับตัวหลังได้รับการหนุนเสริมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมตั้งแต่ ห้า ปีก่อน ทำให้ไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากนัก อย่างการเชื่อมท่อทองแดงชิ้นส่วนประกอบเครื่องปรับอากาศ จากเดิมที่แรงงานหนึ่งคนทำหน้าที่ทั้งประกอบและเชื่อม ต้องสูญเสียพลังงานระหว่างรอประกอบ ปรับขั้นตอนใหม่ให้แรงงานที่ทำหน้าที่เชื่อมท่อดำเนินการเชื่อมเพียงอย่างเดียว ไปพร้อมๆกับการใช้นวัตกรรมก๊าซเซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์ช่วยลดความแรงในการพ่นไฟเมื่อไม่ใช้งาน ขั้นตอนการพ่นและอบสี ปรับปรุงเครื่องจักรใหม่ จากสามารถพ่นและอบสีชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศ ได้เพียงครั้งละหนึ่งชิ้น เพิ่มเป็นครั้งละสองชิ้น ประหยัดเวลาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับการใช้สีที่มีคุณภาพแห้งเร็วขึ้น กระบวนการเหล่านี้ช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานได้มากกว่า สี่ บาทต่อชิ้นงาน หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน
ก็ได้เข้า เอ็ม ดิก อี ดิบ เข้ามาหลายโครงการ ก็ได้ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมกับทางวิศวกรของเรา มาดูจุดไหนประหยัดได้ จุดไหนเพิ่มผลผลิตได้ ก็ทำให้เราสามารถรับสถานการณ์ได้ดีขึ้นเยอะ
ราคาก๊าซที่สูงขึ้นทำให้ต้นทุนการผลิตของอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงเหล็กและเซรามิก ปรับสูงขึ้น สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจึงเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการในด้านการจัดการพลังงานและการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แก๊สเนี่ยไม่ใช่ต้นทุนทั้งหมดเป็นต้นทุนบางส่วนนี่ความสูญเสียอื่นๆเนี่ยเรายังสามารถลดได้กระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับในการผลิตเนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นในการทำชิ้นงานเสียหายของเสียปีหนึ่งสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยให้เป็นอ่านะครับตรงนี้ถ้าเราลดลงก็ประหยัดได้แก๊สแค่ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ใช่ต้นทุนความเสียหายกระบวนการผลิตยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยเราก็ไปลดตัวอื่นไปเพิ่มทักษะคนงานมากขึ้นการใช้วัตถุดิบให้น้อยลงนะครับกระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น
นอกจากนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมยังเปิดให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการผ่านโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตและลดต้นทุนในทุกๆด้าน รองรับราคาก๊าซ แอล พี จี ที่จะปรับตัวสูงขึ้นในอีกทุกๆเดือน Siriporn Kitprakob สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน